ดาวพฤหัสบดีย้ายลัคนาราศีมังกร ออร่าเศรษฐีจับ เจรจาออนไลน์รุ่ง งานปังปุริเย่ ต้องบอกนะครับว่าคำพยากรณ์นี้นะครับ เป็นการทายจากดาวจรนะครับ เป็นภาพรวม ถ้าจะให้แม่นยำการันตีตรงและชัดเจนนะครับ ต้องดูดาวพื้นดวงของท่านบวกดาวจร และก็ต้องลงมือทำด้วยตนเองนะครับ สนใจก็แอดไลน์จองคิวกันได้เลยนะครับ แล้วก็ต้องบอกก่อนนะครับ ว่าการที่ดาวพฤหัสย้ายนะครับ วันที่ ยี่สิบเก้า มีนานะครับ นี่เลยครับ ไปสถิตอยู่ในเรือนพระราหูครับ ก็เลยต้องมีเทพพระราหูขึ้นมาด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นให้รู้ไว้เลยนะครับว่า ความรู้ที่มีแต่ดั้งเดิมเนี่ย จะใช้งานได้เพียงครึ่งเดียวเท่านั้นนะครับ ถ้าใครอยากจะให้มันสำเร็จดังรวยเป็นเศรษฐีนะครับ ต้องใช้ความรู้ที่มีอยู่มาประยุกต์นะครับ แล้วก็บวกนวัตกรรมทางเทคโนโลยีด้วยนะครับ ถึงจะได้แบบนี้เลยนะครับ ก็ต้องอธิบายให้ชัดเจน ผมจะยกตัวอย่างเคสหนึ่งก็คือ นักข่าวครับที่เพิ่งออกจากเรือนจำครับ ชื่อดังของประเทศเมื่อหลายปีมาแล้ว แต่พอจะออกก็ให้สัมภาษณ์ว่า ถ้าจะออกไปเล่าข่าวเนี่ยก็ต้องคิดก่อนนะครับว่าต้องทำอย่างไร ให้คนกลับมาดูนะครับ ต้องมีเทคนิคอะไรใหม่ๆ เห็นไหมครับ ไม่สามารถทำอะไรในแบบเดิมได้แล้วนะครับ เพราะฉะนั้นอันนี้ก็เป็นตัวอย่างว่าคุณก็เหมือนกันนะครับ ที่ฟังอยู่ต้อง ทำแบบใหม่มีนวัตกรรมด้วยนะครับ ถึงจะประสบความสำเร็จนั่นเองนะครับ ตรงนี้ แล้วดาวพฤหัสกับพระราหูก็เรียกคู่ค้าขายแบ่งปันผลประโยชน์นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะมีการร่วมหุ้นแบ่งปันทางธุรกิจวินวินกันเนี่ยคือดีที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้นต้องมีแน่นอนนะครับ ตรงนี้ เจรจาต่อรองซิกแซกบ้าง ซิกแซกในทางที่ดีก็มีนะครับ ตรงนี้อ่าแล้วก็ออนไลน์นะครับ แล้วก็วิถีชีวิตแบบใหม่นะครับ รวมแล้วจะเป็นคอนเซปต์ดาวพฤหัสบดีย้ายในครั้งนี้นะครับ ของอาจารย์เกรทเทวา ก็ไปประยุกต์ใช้ในการทำมาหากินได้เลยนะครับ ตรงนี้ และนี่ครับคือ คิวของคนที่เกิด ในช่วงราศีมังกรนะครับ หรือคนที่เมื่อผูกดวงตามเวลาเกิดลัคนาสถิตมังกรก็มาฟังกันได้เลยนะครับ เรียกว่าดาวพฤหัสจะย้าย ยี่สิบเก้า มีนานี้แล้วนะครับ จะอยู่ไปถึง ยี่สิบแปด เดือนกันยาครับ เรามาดูลึกๆเลยนะครับ ดาวพฤหัสมาจากเรือนสหัชชะ และเรือนวินาศครับ ไปสถิตภพกดุมภะครับ และแน่นอนนะครับ ลงรายละเอียดกันว่าดาวพฤหัสเดินหน้าในราศีกุมเนี่ย ยี่สิบเก้า มีนาถึง สิบสี่ มิถุนายนนะครับ ใช้เวลาประมาณ สอง เดือนครึ่งโดยประมาณนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยระยะเวลานี้ถือว่าไม่นานมากนะครับ กระชับพื้นที่มากเลยนะครับ แค่ สอง เดือนครึ่งเท่านั้นเองนะครับ เพราะฉะนั้นต้องลุยต้องทำให้เต็มที่เลยนะครับ นะ เมื่อรู้เวลาโค้ดลับตรงนี้แล้วนะ แล้วจะเป็นเช่นไรบ้างแน่นอนครับ ก็จะโดดเด่นนะครับ ในเรื่องการเงินครับ พอภพกดุมภะนะครับ ก็คือการเงินของเรานั่นเองนะครับ ตรงนี้ เรียกว่าออร่าเศรษฐีจับเลยก็ว่าได้นะครับหรือรวยแน่นๆเนี่ยโอ้โหดาวพฤหัสเป็นดาวแห่งความสำเร็จดาวประธานฝ่ายสุภเคราะห์ไปอยู่ที่ไหนก็ให้คุณในเรื่องนั้นๆในเรือนภพนั้นๆเห็นไหมเรือนภพนี้เป็นเรือนภพด้านการเงินการหากินหาเงินหาทองก็จะต้องดีขึ้นนะครับเพราะฉะนั้นใครที่ทำธุรกิจนะครับก็ ช่วงนี้ลงทุนได้ไหมขยายได้ไหมทำได้เลยครับจะดีมากนะครับตรงนี้แล้วมีเกณฑ์เดินทางติดต่อออนไลน์พารวยครับเพราะภพสหัชชะเนี่ยแหละครับหมายถึงการเดินทาง connection เจรจาติดต่อหรือถ้าสมัยนี้ก็เป็นอะไรไปไม่ได้นอกจาก โซเชียลอ่าแพลตฟอร์มนะครับนะ ไอ จี Instagram Clubhouse Line Facebook YouTube อะไรต่ออะไรเนี่ยครับที่มันเป็นในโลกออนไลน์ทำไปเลยครับเอามาช่วยในการทำงานประยุกต์ได้เลยนะครับจะประสบความสำเร็จอย่างแน่นอนครับ นะชีวิตก็จะมีมุมอะไรที่ดีขึ้นหลังจากที่ผ่านมาเนี่ยโอ้โหดาวพฤหัสกับดาวเสาร์ใช่ไหมเกาะกลุ่มกันมาเลยเราก็เป็นดาวเสาร์ถูกไหมครับเราก็จะมีอะไรที่มันไม่ปลอดโปร่งไม่สบายใจอ่ะติดติดขัดขัดอยู่บ้างนะพอดาวพฤหัสย้ายนี่มันก็จะเหมือนเบาตัวสบายใจ feel free มากขึ้นเห็นไหมอันนี้ก็ต้องบอกนะครับ และใครที่ทำเกี่ยวกับต่างประเทศก็ต้องบอกว่าดีมากเลยนะครับเพราะว่า วินาศเนี่ยแปลว่าแดนไกลครับเห็นไหมแดนไกลมาอยู่ในเรือนการเงินเนี่ยแปลว่าได้ตังค์เลยนะครับเพราะฉะนั้นก็ลุยทำให้เต็มที่หรือไม่งั้นวินาศคืออะไรอะไรที่ต้องแก้ปัญหาอะไรที่ไม่ค่อยตรงกับที่เราได้รู้มาก่อนอะไรที่ไม่เคยทำ นะครับเนี่ยไปทำเลยนะจะเกิดเงินเกิดทองเกิดทรัพย์สมบัติมาอีกอย่างแน่นอนแต่ก็ขึ้นอยู่กับพื้นดวงด้วยว่าดาวพฤหัสคุณเป็นเช่นไรดาวการเงินคุณเป็นเช่นไรและดาวอื่นๆด้วยนะครับตรงนี้แต่ให้รู้ภาพรวมว่าเป็นแบบนี้ถ้าคุณขยันลงมือทำได้แน่นอนแต่จะมากจะน้อยก็ขึ้นอยู่กับบุญกรรมหรือดาวพื้นดวงของแต่ละบุคคลเห็นไหมผมก็ยังบอกว่าเพื่อนพาเฮงเลยก็สหัชชะคือเพื่อนก็ได้คนใกล้ตัวก็ได้เห็นไหมถ้าเขามาบอกธุรกิจอะไรดีๆก็ลองคุยกับเขาก่อนก็ได้นะครับตรงนี้ ต่อมาครับ ขยายความเพิ่มขึ้นอีกนิดนึงคือการทำงานของเราเนี่ยครับจะได้ทำในรูปแบบใหม่ จะเป็นออนไลน์ก็ได้หรือจะมีเทคนิควิธีการอะไรใหม่ๆมาใช้มาประยุกต์ครับ apply ทำไปเลยนะหรือบางครั้งก็ต้องมีการแบ่งผลประโยชน์กันเพราะพระราหูไปอยู่ในเรือนพระราหูเห็นไหมครับแล้วก็พระราหูก็เป็นนิดด้วยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยมันต้องมีซิกแซกซิกแซกเนี่ยมันไม่ได้ครับว่าต้องแย่ต้องใต้โต๊ะอะไรเสมอไปนะครับบางครั้งก็หมายถึงการเจรจาเจรจาบางทีคุยที่ทำงานไม่ได้ก็คุยข้างนอกร้านอาหารอะไรแบบนี้นะครับคือมันต้องมีวิธีการของมันนะครับที่จะ ทำได้นะครับตรงนี้ นะแล้วดาวพฤหัสก็หมายถึงผู้หลักผู้ใหญ่อยู่แล้วนะก็เขาก็จะอุปถัมภ์เราอย่างดีมากนะครับตรงนี้เพราะนั้นก็เข้าหาได้เลยอ่อนน้อมถ่อมตนเนี่ยจะพาตนไปสู่ความสำเร็จ นะชัดเจนนะครับเพราะนั้นก็จะเกิดความมั่นคงแต่ก็บอกอีกแหละเดี๋ยวก็หาว่าเออไม่ทำอะไรเลยจะมั่นคงได้ไงก็ลงมือทำสิครับเพราะฉะนั้นคลิปนี้นะถ้าใครที่ฟังแล้วแบบ กำลังจะทำอะไรสักอย่างนึงจะเหมาะมากนะแต่ถ้าใครที่แบบไม่มีอะไรเลยชีวิตทำแต่รูทีนประจำประจำเนี่ยก็อาจจะไม่ได้อะไรมากมายนะครับตรงนี้แต่ถ้าใครที่ทำประจำประจำอยู่แล้วหาอะไรทำเพิ่มนั้นได้รวยแน่นอนนะครับตรงนี้ รักก็แสนดีสิครับแหมก็ดวงขึ้นนะครับพอดวงขึ้นมันก็ต้องได้อะไรแบบนี้นะมีความสุขมีความสมหวังบางคนก็เพิ่งแต่งงานได้หมดเลยนะครับตรงนี้ร่างกายโอ้โหสุดสตรองเลยนะเพราะดาวเสาร์ก็เป็นเกษตรดาวพฤหัสดาวหมอก็อยู่ข้างหน้าเป็นอะไรก็มีหมอมาช่วยได้ทันไม่มีปัญหาเลยนะครับแล้วก็อยากให้เจรจาสร้าง connection ไว้นะครับเพราะ connection นี้จะพาเรารวยช่วงนี้อาจจะไม่ได้เห็นเงินอะไรมากแต่ทำไปเรื่อยๆครับนะเพราะดาวอยู่ถึงเดือนกันยานะครับตรงนี้จริงๆฟังซ้ำกันได้เลยนะมาฟังซ้ำๆได้อาจจะมาในประมาณกลางปีไปแล้วก็ได้นะครับตรงนี้ทำมากได้มากอันนี้คือบอกให้รู้เลยว่าถ้าดาวพฤหัสมันอยู่ในเรือนการเงินเนี่ยถ้าทำอะไรให้มันเต็มที่นะคุณก็จะได้เต็มที่นะไม่เหมือนดาวพฤหัสอยู่ในเรือนอริมรณะวินาศเนี่ยบางทีทำเยอะแต่ได้น้อยแต่อันนี้ทำมากได้มากก็ลุยเลยนะครับอย่าลังเลนะอย่าท้ออย่าถอยให้สู้ให้ลุยครับโอกาสมาถึงแล้วผมเลยบอกว่าดีที่สุดในรอบสิบสองปีเลยก็ว่าได้เห็นไหมมันดีมากเลยผมปิดไปเป็นเขาเรียกอะไร ลัคนาราศีสุดท้ายของดาวพฤหัสแต่เพราะอยากให้ทุกท่านรู้ว่าเฮ้ยมันดีมากๆดีจริงๆดีที่สุดเลยก็ว่าได้นะรวยจริงๆรวยเน้นๆรวยแน่นๆนี่เห็นไหม นั้นคุณต้องทำนะแล้วคุณจะรวยเพราะรู้เลยมังกรที่ผ่านมาเนี่ยเจ๊งขาดทุนแย่มีปัญหาเพราะดาวการเงินแย่มาสามปีอ่ะเป็นอย่างน้อยนะเพราะฉะนั้นคุณไม่ใช่สามสี่สี่ห้าปีเลยอ่ะเพราะนั้นคุณถึงเวลาแล้วครับที่จะเอากลับคืนมาสมบัตินั้นต้องเป็นของเราต้องคิดอย่างนี้นะแล้ววางแผนแล้วก็ทำให้ประสบความสำเร็จและทำภายในสองเดือนครึ่งตรงนี้ได้เลยนะครับเพราะอะไรครับเพราะว่าเดี๋ยว ดาวพฤหัสจะพักองศานะครับในวันที่สิบห้ามิถุนายนถึงยี่สิบแปดกันยายนนะอันนี้นับแล้ว สามเดือนครึ่งโดยประมาณนานกว่าด้วยเห็นไหมครับเพราะนั้นจะให้คุณได้ลดลงไปนะเพราะนั้นเราต้องทำก่อนแต่ถ้าถึงช่วงเวลานี้ทำอย่างไรเพิ่มความรอบคอบระมัดระวังเช็คทุกอย่างครับเน้นตรวจสอบก็ต้องเน้นเรื่องการงานกับการเงินเนี่ยแหละครับงานก็ต้องเน้นงานเก่าๆสินค้าเก่าๆหาลูกค้าเก่าๆบ้างลูกหนี้เก่าๆบ้างนะครับ เนาะแล้วก็การเงินอาจจะมียึกยักมีล่าช้ามีจะมาจะได้จะได้ก็ทำไมไม่ได้อะไรแบบนี้นะก็ต้องรู้ไว้ก่อนว่ามันจะเป็นแบบนี้นะหรือบางครั้งก็ต้องมีอะไรซิกแซกมากขึ้นกว่าจะได้มาคือต้องเหนื่อยมากขึ้นต้องแก้ปัญหาเยอะขึ้นอะไรต่างๆเห็นไหมเพราะฉะนั้นเมื่อเรารู้ว่าตรงนี้มันจะได้ยากกว่าช่วงแรกเนี่ยไอ้ช่วงยี่สิบเก้ามีนาถึงสิบสี่มีนาก็ทำให้เต็มที่เลยนะครับรับรองคุณได้เต็มๆรวยเต็มๆนะ เชื่อเชื่อเลยว่าดาวเป็นแบบนี้หลายๆคนได้มาแล้วนะครับตรงนี้ เพราะนั้นบอกเลยว่าวางแผนดีมีรวยแน่นอนครับดีใจด้วยแล้วก็อย่าลืมไปทำบุญด้วยนะครับยิ่งทำบุญก็ยิ่งส่งเสริมในความร่ำรวยได้เลยนะครับตรงนี้นะก็ฝากไว้ครับว่าลัคนาราศีมังกรดวงดีมากๆอืม นะครับแล้วก็ฝากไว้ด้วยนะครับท่านใดฟังแล้วนะครับยังไม่ได้กดติดตามแนะนำครับกดติดตามตรงนี้ได้เลยนะครับแล้วกดกระดิ่งทั้งหมดครับจะขึ้นรูปนี้เลยครับติดตามแล้วครับดีอย่างไรครับเหมือนอาจารย์เกตเทวาเป็นเลขาส่วนตัวให้ครับ คอยบอกนะครับคอยส่งดวงไปล่วงหน้าเลยนะครับไปฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อนมีปัญหาบอกทางแก้รอดก่อนครับเห็นไหมครับมันดีสุดๆขนาดนี้กดติดตามได้เลยนะครับ แล้วถ้าท่านใดสนใจนะครับอยากมาตรวจดวงชะตากันนะครับเราดูให้ทุกเรื่องเลยนะครับ เนี่ยครับที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอนี้อ่านได้เลยนะครับเต็มๆครับประสบการณ์สิบปีนะครับดูไม่มีกั๊กทุกปัญหาเราจะหาทางแก้ให้คุณนะครับเชิญมาปรึกษาได้เลยนะแต่ก็อยากจะฝากว่าอย่ารอให้มีปัญหาแล้วค่อยมาดูเพราะมันจะแก้ยากถ้าดูตั้งแต่ตอนยังไม่มีเรื่องนั่นคือดีที่สุดนะครับหรือตอนที่คุณยังสบายสบายมาฟังแล้วยังชิวๆเนี่ยแอดไลน์มาเลยนะครับมาคุยกันนะเพราะว่า เราจะได้วางแผนไปสู่ความสำเร็จความร่ำรวยครับ คิดดูนะครับเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าบาทแต่ทำให้คุณรวยได้เป็นหมื่นเป็นแสนเป็นล้านเนี่ยโอ้โหเรียกว่าคุ้มยิ่งกว่าคุ้มนะครับตรงนี้ สนใจก็สแกน คิว อาร์ Code ได้เลยนะครับ แล้วก็แอดไลน์ แอทไซน์ เกตเทวาหกห้าครับแล้วก็เพิ่มเพื่อนนะครับแล้วก็ไปอ่านรายละเอียดขั้นตอนวิธีการดูดวงนะครับเมื่อเข้าใจตรงกันแล้วนะครับก็พิมพ์คำว่าจองคิวได้เลยนะครับก็จะ มีแอดมินน่ารักมาคอยจัดคิวให้ครับหรือก็บอกก่อนก็ได้ว่าสะดวกช่วงไหนถ้าได้ก็ให้ถ้าไม่ได้ก็เดี๋ยวจะบอกเวลาที่สะดวกนะครับ แล้วก็ท่านผู้ประกอบการท่านใดสนใจนะครับอยากร่ำรวยไปด้วยกันนะครับนี่นะครับสร้างยอดขายครับอาจารย์เกตเทวายินดีนะครับเพราะว่า สามารถพูดเชียร์สินค้าได้แล้วก็ ไปพูด โหราศาสตร์นะครับดูดวงบนเวทีได้เลยนะครับเป็นแมสอะไรแบบนี้นะครับตามภาพที่เห็นนะคนก็ซื้อรถคนก็อุดหนุนของขายได้อีกเป็นหลายล้านเลยนะครับหลายล้านหลายสิบล้านเลยก็ว่าได้เพราะนั้นถ้าสนใจนะครับอยากร่ำรวยไปด้วยกันยินดีนะครับแอดไซน์อาจารย์เกตเทวาได้เลยนะครับตรงนี้ แล้วก่อนจากกันไปนะครับอย่าลืมไปชมคลิปถัดไปกันด้วยนะครับ แล้วใครที่ฟังมาถึงนี่แล้วบอกยังไม่รู้ลัคนาเลยนี่บอกเลยนะครับว่าลัคนานี่แม่นกว่าราศีนะครับฝากวันเดือนปีพศเกิดแบบเป๊ะๆนะครับแล้ว เวลาเกิดจังหวัดเกิดนะครับเราจะใต้คลิปนี้เท่านั้นด้วยนะผมจะผูกให้อย่างแน่นอนถ้าใครมากว้างๆก็ไม่ได้ผูกให้นะครับเพราะเดี๋ยวมันจะไม่ตรงนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามสั่นกระดิ่ง เพราะฟังก่อนรู้ก่อนรวยก่อน มีปัญหาบอกทางแก้ก็รอดก่อนเห็นไหมครับแล้วพบกันนะครับอาจารย์เกตเทวา